นั่นแหละ มันแหลกนิดนึง
นะครับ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 ขอโทษครับ
ขอโทษที่แหลกนะคะฟู
เดี๋ยวเข้ามาปิด เดี๋ยวเข้าไป
ก็ mr.klao Gaming อยู่ฝั่งไหนนะ
มาละ
ครับ
I don't know ครับ อุ้ยแหลกแหลกแหลก
เห็นดีเจดีเจจะบ้านยิ่งใหญ่
อ๋ออยู่ Roblox เต็มนะครับขอโทษนะ
เฮ้ยทำไมมันจมดินวะ Holy shit เอ้า
แหลกเกินนะครับ
มาแหลกนิดนึงเพราะว่า
Yeah, it's a little bit lag lag.
ไปอยู่จุดเนี้ยจุดที่มีไฟ
ต้องขอโทษนะครับ พอดีว่าไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์ เป็นคนทำ YouTube มือใหม่
ตรงไหนไม่ไปเล่นแล้ว
มือใหม่กันในการ เอ้า
ไอ้ที่เราให้มันเช้า
กูตายเฉย
It's a little bit laggy over here.
ก่อน
งงว่าทำไมมันถึงแหลกวะ
เอาดิ
เนี่ย ยิงแล้วเนี่ยชาฟีมุดดินเลย
ไม่เราให้มันเช้าก่อนเดี๋ยวค่อยเป่าเดี๋ยวผีมา
It's a little bit laggy. Sorry, so sorry. I love you, Joe Mama.
นั่งกดออกสิ
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย
It's a little bit
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เราให้
laggy.
ใส่ลูกกระสุนแป๊บนึงครับ
มันหลุดก่อน เราให้มันหลุดมันก่อน
มาแล้ว มาแล้ว
มึนดิ
Sorry, it's a little bit laggy. Sorry, sorry.
ช็อตนี้โคตรเท่ เอ้าโดนสไนจอนซีนา
Oh, the king kill me.
คิงนุบอย่างเท่
ไม่มี
ดูสิจอห์นซีนา
ชิงนุอย่างเท่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งได้แล้ว
จอห์นซีนา bro จอห์นซีนา บินไปแล้วอุ้ย
เดี๋ยวจะสร้างบ้านของตัวเอง
ใช้สไนอะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ใช้สไนนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะสร้างบ้านของตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านรอก่อนนะ
เออแตกแตก
Bro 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 bro.
อุ้ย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 
Are you dead?
No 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 no.
นี่เช้าแล้ว
ดีเจกำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลย
ดีเดเป่า ดีเดหันเลย
โอ้เช็ด
Oh sure, I just got killed.
มาแล้วครับ อันนี้ ใครที่ดูผมมาถึงตอนนี้คือจะได้เสียง
มาแล้วครับ
ไป ไปกัน ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดซีนา อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก
กด
reload ลูกกระสุน
reload แล้วก็ศูนย์แป๊บ
ใช้ UMP เลย
ดีเป่าดิ
โอ้โห อาร์ค12แหลกนิดนึงมันก็เลยฆ่าคนยาก เกือบโง่อะโดนระเบิดตัวเองตาย
อีกไหมอ่ะ
เป่าดิ
ไฟแบบ
ถ้าเล่นกับดีเจดีไหม
ดีนะทายไฟไม่
ดี
เพราะเดชชอบเป่าใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นตานี้เสร็จก็ลง YouTube เลย
เดี๋ยวจะเอาไฟเยอะๆเลยเพราะเดี๋ยวผีมา
ไฟ ไม่น่าถึง 1K
ใช่
เฮ้ยตอนนี้เดี๋ยว เอาไฟมาเยอะแล้ว
I'm so sorry, bro. I have to kill you, bro.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอมา ฟังแป๊บ
It's okay bro. มันแหลกมันแหลกนิดนึง แต่ของไม่ก็เล่นลื่นๆแหละ
ได้ไหม
มันจะแหลกแหลกตอนที่ เอ้าโดนระเบิดตัวเองตาย
เดี๋ยวไปสร้างให้เสร็จก่อนนะ
โอ้โหขอโง่เลย ขอโทษที่มีเสียงรบกวนของน้องดีเดย์พระอาชีวศึกษา
I'm so sorry for if for D-Day. She's so
ไม่พูดภาษาไทยอ่ะเหมือนชาฟี
noisy.
เดี๋ยวไม่ต้องใส่ถุงเท้านะโอเคไหมบิน
ขอโทษนะพูดภาษาอังกฤษเอาใหม่เอาใหม่
ทำไมอ่ะ
ดีเดย์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไม่ได้อาบ
เผื่อมีคนไทยฟังด้วย
โอ้โห ขอโทษทีนะครับที่พูดภาษาอังกฤษ
คนเชียร์
เฮ้ยเจอไฟดิสโก้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
อุ้ยเจอไฟสี
ครับฟูโอ้คิงนูบฆ่านะครับ
บินได้เจอไฟเป็นสีด้วยอ่ะ ดูสิว่าเดสร้างบ้านกันผีได้เยอะไหม
mr.klao ไม่ได้ฆ่าใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฆ่าครับ
ดูดิ เนี่ยดูดิ
แต่ฆ่าลูกกระจอกของชาฟี
มีเป่า
สลับเพลง นี่ใคร
เนี่ย
บ้านนั้น
เป่าดิ
คิงนูบฆ่าอีกแล้วนะครับ เป็นคิงแล้วก็เป็นนูบนะครับ
อันดับสองครับอันดับสองอันดับสองครับ คิงนุโคตรเท่
เป่าดิเป่ายัง
ดูน้ำสูงแบบ ชาฟีฮัลโหล
เธอไปทำนั้น
ฮัลโหลฮะ
เดที่
I'm now
รอดีเดเดินทาง
โดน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 จะตายจะตาย
ถึงแล้ว แป๊บหนึ่ง
ตายเฉย
อะไรจุดเลย
เอาแคทเกม
ผมดอกไม้ดีเดด้วยได้ไหมอ่ะได้
โดนระเบิดเองอะ ระเบิดเอง
เอาน้ำมาสองขวดเพราะอยู่กับดีเดใช่ไหม
ลองดูสิ
เอาดิ
Oh God, oh God, show me your phone.
โอ้ หวานมาก
นี่ไงดีเดย์
อุ้ยอุ้ย โอ้ยเหี้ย
ไม่เห็น
โอ้โหโดนจอร์ดลอยหลัง โดนชาฟีลอยหลังครับ
Keeping your feet on the ground
ตอนนี้อยู่ช่อง เรามาเล่นกับช่องอะไร
in the ocean.
Chafree V5 ช่องชาฟรี V5 โอ้โห ชาฟีนี้ฮะมาละ
You
อันเนี้ยได้ไหม
thinking your feet on the ground.
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวเอาไฟมาสองอันด้วย
ขอโทษที่แหลกนะ
เดี๋ยวเอาไฟมาสามแล้วอ่ะ
Sorry bro สำหรับการแหลก I'm sorry
บินตั้งจุดหมายบ้านเราก่อนไหม
โอเค แหลกแต่ก็ไม่หวั่นอ่ะ ขออนุญาต รีโหลดลงสุดแป๊บ
You keeping my feet on the ground.
ตายครับ
เฮ้ยได้เจอของ
ตาย
เฮ้ยได้เจอน้ำโค้กด้วยบิน
น้ำโค้กกินไม่ได้เดี๋ยวตาย
ทำไมอ่ะ
ว่ามันมีช่วง
อย่า
ที่
กิน
สับแตก
เอาน้ำโค้กออก
ไปตรงไหน
ที่สองจังหวะนี้ ที่สอง
ได้อยู่นะเป็น
ที่สอง จอร์จจอร์จไม่นาน แตก
แตกอะครับ
เฮ้ยปิ่นได้เจอคุกกี้
เอามาเลย
สองอันด้วย
เห็น
The
กี่ชิ้นนะกว่าจะเก็บได้
ocean
ไม่ว่ากี่ชิ้นกว่าจะเก็บได้
ได้ปืนพก
my
กำลังหาอยู่
you keeping my feet on the ground.
เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าขึ้น ยัง เฮ้ยปิ่นได้เห็นปิ่นด้วยอ่ะ ปิ่นสร้างบ้านไปเลยนะเดี๋ยวเป็นคนหา
ไม่น่าได้ปืนพกเลย
You keeping
เอง โอเคไหม
โอเค
เงียบๆหน่อยนะบร
อะไรเราต้องใช้สมาธิกว่าเพื่อนว่าเราจะสร้างบ้าน
เราต้องเงียบๆเพราะเรา
ถ่ายลงคลิปอยู่แล้วน้อง
เดี๋ยวคืนนี้นายไปดูเลย
คิดอะไรนะ
อุ้ย มีลูกกระสุนด้วย
ติ้ง
มาแล้ว
ปิ่นเดียไฟมาด้วย
ดีเด็กขึ้นมา
ปิ่นจัดไฟหน่อย
ตายเพราะคนเดียวอ่ะ เห็นใครบ้างไหม
เฮ้ยปิ่นเดเจอไฟอีกแล้วจะทำให้บ้านเราแสงสว่างเลยไหม
แตก
อีกไหม
อืม
ใช้สไนแล้วครับ
จะได้ผีไม่ต้องหลอกใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวหาของอีกนะ
หนานี้
โอ้มืดแล้ว เดี๋ยวผีมา
ขอโทษนะคะ
นี่ไงปิ่นได้แล้ว ปิ่น
แวร์ยูเดอะช็อป
ปิ่น ไม่ไงได้เจอที่นอนแล้วปิ่น
ปาระเบิดเลย
ดีเดมากับพี่ปิ่นหน่อยพี่ปิ่นกลัว
โหคู่วะ
ได้เจอที่นอน เจอที่นอนปิ่น
ขอโทษเสียงรบกวนนะพอดีว่ามันมีเพื่อน นั่งเล่นเกม เป็น
ปิ่นแล้วมันกดออกยังไง
แปลกอุ้ยแหลกแหลกแหลกช็อตนี้โคตรแหลก
ดีมันทำไม่ได้ดีมันต้อง
ขอโทษทีแหลกเด้
ที่มันขึ้นสีเขียวมันได้
อ
อืม
ขอบคุณมากๆแล้วเราต้อง
ขอโทษนะครับขอโทษครับ เอ้ยพี่อยู่หน่อยพี่ผมจะตายแล้วพี่อ้าผมจะตายแล้วพี่
เดี๋ยวนี้ได้หาของอยู่นะ
อืม
ผมจะตายแล้วพี่ผมจะตาย
เอาไฟอีกไหม
ได้
ไอ้ตรงเนี้ยคนเยอะมันจะทำให้เราแหลกโอ้
เอาที่นอนอีกไหม
แล้วแต่
แล้วแหละต้องเก็บคนละ
โอเคนะ
ไม่งั้นมันจะทำให้เราแหลก
เอาจริงนะ
อืม
โดนสไน
หาไฟอีกไหม
แล้วแต่
Where are you อยู่อีกแล้ว
You are my air
ไรด้าเซนเซอร์
มีปืนคมด้วยนะ
กินของ
ไปเติมเถอะ
เฮ้ยเจอ
กินละกินก็กิน
ที่ปิ้งขนมปังด้วย
นี่ผมสร้างวันแรกนะครับ
นี่ไงได้เจอที่ปิ้งขนมปังด้วย นี่ไงที่ปิ้งขนมปังที่เดบอก เดี๋ยวหาของให้อีกไหม เฮ้ยดีได้หิวแล้วอ่ะดีได้ขอกินก่อนได้ไหม
อย่าพูดเสียงดังดีเดย์
ดีเดมาเร็ว
อย่าพูด
ดีเดมาหาพี่ปิ่น
กินไปก่อนหนึ่งชิ้นขอบใจ
จัดการโบ
นี่มานี่มา นี่อาหาร
กำลังจะ
ขอตี
เก็บปอตตี้นะครับ
ไปแล้ว
กิน
การ์ดนะครับ
เก็บตรงนี้
การ์ดค่าผมนะคะเพื่อ
นี่
มิสเตอร์
มาวันนี้เรามาเล่นกับช่อง
อันนี้น้ำหรือว่านมเหรอ
Chafree v5
อ๋อมันเป็นน้ำเหรอ
ไปติดตามได้นะเด้อ
ไปติดตามได้นะเด้อครับ
นี่เต็มแล้ว
สร้างวันแรกนะครับ
ช่อง
เอ้าได้ไปเผลอกดตรงนั้น
ชาฟรี V5
ไม่เคยสร้าง YouTube มาก่อนเลยครับ
น้ำโค้กกินแล้วตายเหรอปิ่น
ตายแล้วรอด
ทำไมอ่ะ ทำไมมันกินแล้วตายอ่ะปิ่น
พ่อเป็นคนไง
ไม่พูดนะ
มา
กินไม่ได้มันจะ
บอกว่ามันคือ
อย่าเสียงดัง
เดี๋ยวพี่ก้าวด่า
เออใช่อย่าง 14 นาทีแล้วจะลง YouTube นานจะได้
ปิ่นเอาเตียงอีกไหม
So I'm so sorry bro.
เดี๋ยวตอนเช้าเราจะทำชั้นสองนะ
So scare
นี่ไงได้เจอแล้ว
ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ
ฉันว่า
โอเช็ดลูกกระสุนหมด
โอเค
กระสุนก็หมดเลย
เดี๋ยว
ผมตายเองนะฮะ
วางตรงนี้นะ
เตือนทีพวกที
เฮ้ยเหลือ7 วิโยนแม่ง ว่างแตก 4
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะ
3
เดี๋ยว
2 1โอ้
นี่ไงเดี๋ยวเอาโซฟาไว้
อันดับ 3 นะคะ
มาได้ 50,000 เครดิต
มากั้นไว้ตรงนี้
เอานี้
บ้านเราจะสวยเป็นพิเศษ
เอาโซฟาดีเดย์ถอย
โอ้ได้ 180,000
ออกหน่อยออกหน่อย
นี่เราจะมีที่นั่งแล้ว
เย้ได้46,000อีกคนนึง
เดี๋ยวเราก็จะเอาทีวีมา
มา
อะไรนะครับ
ตรงนี้
อันนี้ครับ อันนี้
จะดูทีวี
เดี๋ยว วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ติดตามด้วยเด้อ ไปแล้ว1 จิก 1 จิก
ไปไหนอะ ไปปั่นจักรยานเหรอ?